พูดถึงการจัดงานวันนี้นิดนึงครับ ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ครับก็ก็อยากจะเรียนอย่างนี้ว่า กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับให้ความสำคัญในเรื่องของการมอบทุนการศึกษาให้กับนักกีฬาและบุคลากรทางการศึกษามาโดยตลอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยเราได้มีการจัดพิธีมอบทุนอย่างนี้แต่ปีนี้อาจจะยิ่งใหญ่นิดหนึ่งเพราะว่าเราให้เกียรติซึ่งกันและกันในเรื่องที่ที่นักกีฬาแต่ละคนเนี่ยหรือผู้บุคลากรทางการกีฬาเนี่ยได้รับทุนตรงนี้นะครับ การให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของคนที่จะรับทุนด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ผู้ปกครองได้เกียรติมากันค่อนข้างมากนะครับ
โอเคครับก็ มองกล้องเขามอง งานเดี๋ยวท่านมองมองกล้องใหม่
ครับ
อ่า คิดว่าประโยชน์ของการมอบทุนในปีนี้ หรือว่าปีที่ผ่านๆมาตลอด ช่วยเสริมสร้างให้ทีมชาติไทยแข็งแกร่งขึ้น
ครับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่ากองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเนี่ยมุ่งหวังสองประการในเรื่องของนักกีฬาประการแรกก็คือทำอย่างไรเขาเป็นนักกีฬาที่ดีประการที่สองนะครับเป็นการสร้างขวัญกำลังใจเขาเขาไม่ต้องพะวงในเรื่องของการเรียนโดยทางกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเนี่ยได้จัดสรรทุนให้กับนักกีฬาซึ่งขึ้นอยู่กับศักยภาพของเขาที่จะเรียนต่อระดับไหนก็แล้วแต่นะครับตั้งแต่ระดับมัธยมเป็นต้นไปหรือประถมเนี่ยจนสุดท้ายเนี่ยเราส่งเสริมตั้งถึงจนถึงสุดท้ายก็คือด็อกเตอร์ครับในส่วนนี้ครับก็อยากจะเรียนให้ทราบนะครับ
สุดท้ายอยากให้ท่านฝากถึง นักกีฬาที่แบบว่าอยากจะมีโอกาสได้มาอยู่ใน ทุนเช่นนี้ ต้องมีหลักเกณฑ์อะไรไงบ้าง
ครับผมผมนำเรียนแล้วว่าในเรื่องของการพิจารณาหลักเกณฑ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของอนุสวัสดิการเนี่ยก็ได้พิจารณาสามองค์ประกอบองค์ประกอบแรกก็คือในเรื่องของ นักกีฬานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักกีฬาที่ติดทีมชาติเนี่ยก็จะได้รับการพิจารณาก่อนถ้าบุคลากรทางการกีฬาเนี่ยต้องติดทีมชาติมาก่อนและจึงเป็นผู้ฝึกสอนก็สามารถได้รับสารทุนตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้องค์ประกอบที่สองก็คือในเรื่องของการเรียนนะครับซึ่งจริงๆเดิมเนี่ยเราได้ตั้งเกรดไว้สูงมากแต่นักกีฬาเนี่ยเดินไม่ถึงนะครับก็เลยปรับลดลงมาว่าระดับปานกลางประการที่สามก็คือจะต้องมีความประพฤติปฏิบัติที่ดีมีวินัยต่อตนเองในเรื่องของการฝึกซ้อมและก็เป็นนักกีฬาที่ดีนะครับนี่คือสิ่งที่ทางกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติเนี่ยได้พิจารณาสามองค์ประกอบนี้เป็นหลักครับ ครับ